Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhola.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสัปดาห์นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 24 แล้วก็จะเป็นดวงของวันที่ 29 มีนาคมจนถึง 4 เมษายนนะคะแล้วก็เวลาที่รอคอยมาถึงแล้วเนาะเป็นเวลาที่รอคอยสำหรับหลายๆราศีแต่หลายราศีอาจจะแบบโหเวลานี้มันเซ็งมากเลยนะคะดาวพฤหัสจะย้ายแล้วนะคะก็คือย้ายวันที่ 29 นี่แหละการย้ายครั้งนี้เขาก็จะอยู่ในราศีกุมนะไปจนถึงวันที่ 27 กันยายน 2564 ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยจังหวะมันยาวมากเลยอะคือมันจะกินเวลาตั้งแต่แบบมีนาคมจนถึงกันยายนแต่ช่วงที่ดาวพฤหัสเขาส่งผลดีจริงๆอะทุกคนต้นเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะเพราะว่าพอเข้ามิถุนายนน่ะดาวพฤหัสอะเขาจะเดินชะลอตัวหลายคนอาจจะเคยฟังมาแล้วว่าเวลาดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยชีวิตมันก็จะรวนๆแปลกๆโทรศัพท์ที่มันดีอยู่ๆมันก็จะเสียขึ้นมาดาวพฤหัสเนี่ยก็จะให้คุณค่าไปด้านนั้นเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า งานเราเนี่ยเดินไปข้างหน้ามากอยู่ๆทุกอย่างทับถมประเดประดังเข้ามาหมดเลยหลังจากเดือนมีนาคมเนาะโหเรารู้สึกว่าเนี่ยคือขาขึ้นเราแหละเป็นความโชคดีของเราแหละพอดาวพฤหัสชะลอตัวไอ้ความที่มันก้าวหน้าทั้งหมดอ่ะมันจะชะลอลงอย่างเห็นได้ชัดมันจะไม่ใช่จังหวะเดียวกับตอนแรกๆแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นจังหวะมิถุนายนถึงกันยายนเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่าตอนแรกนะต้องเปลี่ยนแผนเป็นแผน2นะเพราะฉะนั้นเวลาฟังดาวพฤหัสย้ายในวันนี้เนี่ยก็ให้หมุดไว้ในใจว่ามันจะดีจนถึงแบบปลายเดือนพฤษภาแหละพอมิถุนาไปอ่ะมันจะไม่ขนาดนี้แล้วแต่เวลาพูดว่าดาวพฤหัสย้ายมันส่งผลถึงไหนเราก็จะต้องพูดว่ามันอยู่ตรงนี้ถึงไหนอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดาวพฤหัสส่งผลในแง่ดีเนี่ยพิมพ์ก็อยากให้รีบเก็บเกี่ยวนะคะส่วนใครที่ส่งผลในแง่ไม่ดีเนี่ยก็ต้องใช้ความอดทนรอไปแหละเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ฤดูกาลของเราเนาะก็พยายามเมนเทนในสิ่งที่เรามีอยู่หรือว่ารักษาในสิ่งที่เรามีอยู่ไว้ก่อนถ้ารักษามันไม่ได้ในตอนนี้นะคะก็มีแผนสำรองไว้เพื่อที่จะแบบประคองให้ชีวิตเราเดินไปข้างหน้าได้ในช่วงเวลานี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน EP แรกกันเนาะ ลัคนาราศีตุลค่ะการงานเนี่ยจะมีเพื่อนร่วมงานเข้ามาใหม่เยอะในช่วงนี้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยมองว่าตั้งแต่สัปดาห์ก่อนๆแล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวกับการมีเพื่อนคนใหม่เข้ามาในที่ทำงานมีลูกน้องใหม่ๆจะวุ่นวายเรื่องคนไปหมดนะคะแต่คราวนี้เนี่ยเขาจะพิเศษใส่ไข่นิดนึงก็คือคนนี้จะเป็นคนที่ตัวใหญ่นิดนึงอะคือไม่ใช่ตัวใหญ่ทางกายภาพนะแต่เป็นแบบเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งมากๆผู้ใหญ่ชวนเขามาร่วมงานเป็นคนที่มีความสำคัญในการทำงานในการร่วมโปรเจกต์นี้เนาะแต่ว่าเมื่อเราไปร่วมกับเขาแล้วเนี่ยพอทำจบไปอะไรแล้วชื่อเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปเกิดขึ้นกับเขามากกว่าตัวเราที่เป็นคนเหนื่อยนะแต่ว่ามันเหมือนแบบก็ต้องให้เครดิตเขาไปประมาณนั้นนะคะส่วนใครที่มี plan อยากเรียนต่อเนี่ยอยากได้ทุนการศึกษาโดยที่แบบไม่ได้เป็นการลาออกไปเรียนนะต้องเรียนเป็นงานอดิเรกหรือว่าเป็น side project เนี่ยก็สามารถเรียนหรือว่าถ้าขอทุนเนี่ยก็ขอทุนได้นะคะที่ต้องเอาเรื่องเรียนมาอ่านในเรื่องการงานเนี่ยเพราะเทคนิคแล้วในการดูดวงอ่ะคืองานกับเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือว่าถ้าเราไม่ได้ทำทั้งงานแล้วก็ไม่ได้เรียนเนี่ยอะไรที่เป็นกิจกรรมหลักๆที่อยู่ในช่วงเวลานั้นนะคะมันก็จะต้องอ่านจากช่องที่เกี่ยวกับการงานเนาะส่วนเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะคะช่วงนี้อาจจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยเสียพร้อมกัน2ดวงในช่วงนี้คือปกติจะหยิบยืมอะไรจากอีกบัญชีมาใช้ได้แต่กลายเป็นว่า2บัญชีเนี่ยก็แบบมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่สมมุติว่ามีบัตรเครดิต2ใบทั้ง2ใบเนี่ยก็เกิดปัญหาที่แบบรูดไม่ได้ซะอย่างนั้นอะไรแบบนี้นะแต่ว่าดาวการเงินเนี่ยดวงนึงมันจะดีขึ้นในช่วงหลังจาก14เมษายนเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรออีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนเรื่องความรักค่ะคนโสดเนาะ แม่หมอก็ไม่อยากจะเชียร์อะไรใดๆเพราะว่า1ดาวประจำตัวก็เสียในช่วงนี้นะคะส่วนดาวคนรักเนี่ยก็เสียในช่วงนี้เช่นกันนะคะสมมติว่ามีโอกาสที่จะคุยกับใครแล้วก็ชอบกันมากในช่วงนี้มันจะดูผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนอกจากนั้นเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะแบบว่าไปนัดเดทกับใครอะแล้วก็จะมีเหตุนู่นนี่นั่นนะคะเงินก็ไม่ค่อยมีในช่วงเนี้ยแล้วก็ไม่อยากไปเดทแล้วก็มีการผิดนัดกันไปหมดเพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนาะส่วนคนมีแฟนนะคะช่วงนี้หลายอย่างประเดประดังมากนะคะคนรักเราก็มีปัญหาเนาะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินเอยอะไรเอยส่วนตัวเราเนี่ยก็จะมีปัญหาเยอะเหมือนกันที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในที่ทำงานเยอะในช่วงนี้นะคะถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีบุตรเนี่ยก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะโอเคค่ะสำหรับสัปดาห์นี้แม่หมอก็ไปก่อนเนาะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ